สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นด้านตอนที่สามของ ห้องดูผู้โดยสาร Voxy นะครับ เขาสามารถพับของเพื่อเพิ่มพื้นที่ การเก็บสัมภาระได้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการพับเก็บกันเลยนะฮะ ง่ายกว่ารุ่นเดิมดูเลยครับ กดตัวนี้อ่า พัก หน้าล็อกเลยเห็นไหมครับ ไม่ต้องมีอะไรแขวนแล้วฮะ ระบบง่ายมาก กดปุ่มข้างล่าง ดัน ว้า เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เราจะพับลงลองอันเดียวครับ ลองดูเลยครับ กดปุ่มไหนครับ โอเค กด อ่า แค่นี้ครับ ดันลง อ่า เรียบร้อยครับ การพับฝาท้ายนะครับ ทีนี้เรามาเปิดดูนะฮะว่าข้าง ใต้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งจะมียางอะไหล่อันนี้คุมอยู่นะครับ เปิดมาจะเป็นยางอะไหล่ที่เก็บสัมภาระรองเท้าต่างๆ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ สะดวกสบายนะครับ ปิดเลยครับ จะมีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นปลั๊กไฟนะครับ หนึ่งร้อยสิบโวลต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ไม่ได้ใช้แล้วครับ อันนี้เปิดมานะครับ เดี๋ยวเปิดให้หน่อยนะครับ เปิดมาจะ เป็นที่เก็บ อ่า ขอรากแล้วก็ แม่แรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ห้องผู้โดยสารกว้างขวางนะครับ ยังไงก็ด้านการพับ present ไว้เพียงเท่านี้